คนที่สองเนี่ยค่ะ เหมือนแม่ เป๊ะ introvert จากแพทย์นะคะ ย้ายไปอีกมหาลัย ย้ายไปอีกมหาลัยเสร็จย้ายจากแพทย์สู่นักบอลแล้วค่ะ ตอนนี้ความใฝ่ฝันคืออยากเป็นนักบอลแล้วค่ะ แต่ถามว่าต้องเป็นห่วงอะไรไหมไม่ คือคนอย่างปาแปงเหมือนคนอย่างแม่ ต้องเรียนรู้ด้วยความผิดพลาด คือเราจะไปเตือนไปบอกอะยาก ต้องให้เขาเรียนรู้เอง ด้วยความที่เวลาเขาเหลือเยอะ อยากจะลองผิดลองถูกอะไรเงี้ยมันมันมีเวลาให้ลองอีกอะเพราะฉะนั้นเขามีเวลาให้ผิดให้พลาดเยอะกว่าที่เขาจะถึงวัยที่จะต้องทำงานอะไรเงี้ยควรจะผิดเยอะๆไปก่อนก็เลยบอกเอาเลยลูกเอาให้สุด หลายคนอาจจะชอบคิดว่าเออนุกไม่เครียดเหรอลูกเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็นิสัยประหลาดเลยอย่างเงี้ยค่ะพอทุกคนรู้จักเขาว่าทุกคนก็จะพูดว่ามันเหมือนแกนั่นแหละนิสัยคล้ายกันอะไรเงี้ยเวลาทำอะไรก็จะทำจริงจังไม่ทำก็คือไม่ทำเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกว่านี่ไงคือเหตุผลที่ฉันน่ะไม่เครียดเพราะว่าฉันก็เหมือนเห็นเงาตัวเองอะไรที่มันทุกข์มากเราก็นึกซะว่าเนี่ยแหละเราทำกับแม่กับพ่อเราไว้นะ <laughs>